สวัสดีครับ หลังจากเมื่อกี้ได้บ่นเรื่อง Ip Camera Xiaomi ไปนะครับ ตัวนี้ที่บอกนะครับ อันนี้จีนล้วนนะครับ <coughs> เวอร์ชันจีนนะครับ ก็ติดตั้งได้แล้วนะครับ ก็คือคุณโหลด Mi Home แอป Mi Home นะครับ ตัว Mi เลย Mi แล้วก็ Home ใน Play Store แล้วก็ตอนที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยให้คุณพิมพ์คำว่าจีนนะครับ ให้เป็นประเทศจีน แล้วก็ถ้ามันบอกให้เปิดบลูทูธแล้วก็เปิดครับ ให้มันมันให้ทำอะไรก็ทำ <laughs> ตามนั้น เปิดบลูทูธอ่า สแกนใต้ตูด ถ้าเปิดบลูทูธแล้วไม่ต้องสแกนใต้ตูด พอเปิดบลูทูธปุ๊บแล้วไอ้ Mi Home ที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับ กับแอปเนี่ย มันจะเห็นเมื่อเราเสียบปลั๊กเราต้องเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูเพราะเมื่อกี้มันรวบรัดเหลือเกินนะครับ อ่า ก็มีกล้องวางไว้มือถือวางไว้ เปิด Mi Home มันถามว่าเปิดบลูทูธไหมเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อ Wi-Fi เราเตอร์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะถามให้ต่อ Wi-Fi วงแลนนี้ไหม ชื่ออะไรก็ว่าไป ใส่รหัสไป เสร็จแล้วมันก็จะทำให้ให้เราอะตัวสแกนอะมันจะมีหน้าจอที่สแกนถูกปะมือถือแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนใช้จอ ไอ พี เอส จอ AMOLED นะครับ ความสว่างไม่เท่ากัน ปรับความสว่างนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยนึงก็คือว่าเรื่องแสงสะท้อน บางคนอยู่ในห้องมืด บางคนอยู่ในห้องที่มีกระจกและมีแสงสะท้อนนู่นนี่นั่น หมุน หมุน กล้องมันจะพูดภาษาจีนทุกเม็ด ไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ หมุน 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 จนมันจะบอกว่า มันจะบอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะพอเราสแกนไปเรื่อยๆ หมุน ให้มันถูกจังหวะนะครับ ทำช้าๆ วนไป วนไป นะ จนกว่ามันจะพูดอะไรมาสักอย่างที่เป็นภาษาจีน ซึ่งแน่นอนรับฟังไม่รู้เรื่อง ก็ทำการ พอมันพูดปุ๊บ มันจะมีให้กด ให้กดไอ้ถูกจะ อ่า เครื่องหมายถูก กดแล้วก็ next connect เสร็จปุ๊บ มันก็เชื่อมต่อเลย นั่นก็เล่นได้เลย อีกอย่างหนึ่ง มันเราคิดว่ามันจะหมุน สามร้อยหกสิบ ได้เยอะนะครับ ผมไปแขวนอยู่ใต้ไอ้เพดานอะมันขึ้นลงอ่ะ มันไม่ค่อยขึ้น เราต้องเอามือไปปรับนะครับ แล้วก็ลองเล่นกันดูนะครับ ก็โอเคดีนะครับ ใช้ได้ ไม่มีปัญหาใดๆ ก็ชัดเจนดี แล้วก็การเชื่อมต่ออาจจะช้านิดนึง เมื่อเราสมมติว่าเราเปิดมา มันจะขึ้นโหลดตัวไอตัวมิจ๋า ไอตัวโลโก้มันอะ ขึ้น ขึ้นอยู่ความเร็วเน็ตเราด้วยนะครับ อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็โอเคดีนะครับ ใช้ได้ ไม่มีปัญหา แต่แน่นอนระวังมันเป็นเวอร์ชันจีน เวอร์ชันจีนปัญหาคืออะไร ถ้าคุณซื้อพวก ไอ โอ ที เกี่ยวกับมี่ที่เป็นเวอร์ชัน global หรือว่าใช้ในประเทศไทยได้เนี่ย มันจะเชื่อมต่อตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อคุณล็อกอินว่าจีน มันจะไม่มี Facebook มันจะไม่มี Google เนี่ยแหละปัญหา ถ้าคุณไอใช้ ไอ โอ ที ของมี่อยู่แล้ว ระวังอย่าซื้อเวอร์ชันจีนมาใช้ อัปเดตได้นะตัวนี้ แต่นานนิดนึงประมาณสักสิบกว่านาทีได้อะ ขั้นตอนมันก็ไม่เยอะนะ แต่มันอัปเดตนานแล้วก็อัปเดตก็ผ่าน อย่าเพิ่งออกจากแอปใดๆทั้งสิ้น จนกว่ามันจะขึ้นว่าโอเค คุณออกได้ ถ้าหลุด ถ้าใช้เวลานานเกินไป ให้ลองเข้ามาอีกหนึ่งครั้ง ทำตามนี้นะครับ จะอัปเดตสำเร็จ ไม่สำเร็จไม่ต้องมาถามผม ไปถามร้าน <laughs> ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ